สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ravivorn ค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่อง ลูกอนุ เรื่องราวของลูกอนุที่ไม่มีค่าในสายตาของบิดา ทำให้เขาถูกยกให้เป็นชายบำเรอของมหาอำมาตย์ แต่ความซวยของเขาไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านั้น เพราะชายแก่คราวพ่อที่เขาต้องมาเป็นชายบำเรอให้ ดันเกิดหัวใจวายตายในคืนเข้าหอคืนแรก เขาถูกตราหน้าว่าร่านราคะ และถูกจับฝังทั้งเป็น เรื่องราวของเขาจะดำเนินไปอย่างไรต่อไป ไปติดตามได้ในเรื่องเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Ravivorn ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok กันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
ลูกอนุ บทที่สาม เด็กหนุ่มยกถ้วยน้ำชาผสมยาปลุกกำหนัดขึ้นจรดริมฝีปากของตนเอง ขณะจะดื่มข้อมือเล็กๆของเขาก็ถูกมือใหญ่ของไท่ชินอ๋องคว้าจับยึดไว้ ในน้ำชานั่นน่ะใส่อะไร เสียงทุ้มต่ำถาม ยาปลุกกำหนัดขอรับ หลี่ชิงตอบตามจริง จะปรนนิบัติข้าถึงกับต้องใช้ยาปลุกกำหนัดเชียวเหรอ ข้าน้อยไร้ประสบการณ์ เกรงจะปรนนิบัติท่านอ๋องไม่ถูกใจจึงจำเป็นต้องใช้ยาปลุกกำหนัดช่วยขอรับ ไท่ชินอ๋องจับมือของหลี่ชิงให้วางถ้วยลงบนโต๊ะ สั่งว่า วางมันลง หลี่ชิงก็ปฏิบัติตามไม่ขัดขืน เจ้าไม่ใช่มีความสามารถจนทำให้มหาอมาตย์เฉาผู้บิดาสิ้นใจตายคาเตียงหรอกหรือ คืนนั้นเขาไม่ได้แตะต้องถูกตัวข้าน้อยแม้แต่ปลายนิ้วขอรับ เช่นนั้นเขาตายยังไง ไท่ชินอ๋องถามแล้วสั่งว่า นั่งลงแล้วเล่าเหตุการณ์คืนนั้นให้ข้าฟังอย่างละเอียด หลี่ชิงจึงนั่งลงที่เก้าอี้ตัวตรงกันข้ามกับไท่ชินอ๋องตามที่เขาสั่ง คืนนั้นเขามาหาข้าน้อยที่ห้อง มีอาการคล้ายคนเมาอยู่หลายส่วน แต่พอเขาเดินเข้ามาใกล้ข้าน้อยเกือบหนึ่งจั้ง หนึ่งจั้งเท่ากับ สองจุดห้า เมตร ในที่นี้จึงราวสองเมตรกว่า เขาก็ล้มลง ในตอนแรกข้าน้อยคิดว่าเขาเมาจึงไม่ได้สนใจจนกระทั่งผ่านไปสองชั่วยาม หรือสี่ชั่วโมง เขาก็ยังคงนอนนิ่งอยู่ที่พื้น ข้าน้อยจึงตัดสินใจเข้าไปดูเขา จึงพบว่าเขาได้สิ้นลมแล้ว และมีเลือดสีคล้ำแดงปนดำออกจากทวารทั้งเจ็ด ทวารทั้งเจ็ด ปากหนึ่ง รูจมูกสอง ตาสอง หูสอง ข้าน้อยตกใจร้องตะโกนเรียกให้คนเข้ามาช่วย แต่พวกเขากลับกล่าวหาว่าข้าน้อยร่านราคะ จนนายท่านของพวกเขาตาย ลักษณะที่เจ้าเล่ามาเหมือนถูกวางยาพิษ ข้าน้อยก็คิดเช่นนั้น แต่ไม่ว่าข้าน้อยจะพูดเช่นไร พวกเขาก็ไม่ยอมรับฟัง และจะจับข้าน้อยฝังทั้งเป็นร่วมกับมหาอมาตย์เฉาหัว ผู้วายชนให้จงได้ อืม ไทชินอ๋องพยักหน้า แล้วจะไปเป็นชายบำเรอของมหาอมาตย์เฉาหัวได้ยังไง เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่มหาอมาตย์เฉาฉุน ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของมหาอมาตย์เฉาหัว มีธุระไปเยือนจวนตระกูลหลี่ ข้าน้อยออกไปส่งน้ำชาแทนสาวใช้ เขาเห็นข้าน้อยเข้าก็พึงพอใจ คอยหาโอกาสพบปะข้าน้อย ยามที่ข้าน้อยถูกใช้ให้ออกไปซื้อของเล็กๆน้อยๆนอกจวนเสมอ เขาเสนอว่าจะสู่ขอข้าน้อยไปเป็นอนุภริยา พอข้าน้อยปฏิเสธ เขาก็เสนอ จะซื้อคฤหาสน์นอกเมืองให้อยู่ ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในจวนใหญ่ จะได้ไม่ต้องถูกฟูเหรินของเขาข่มเหงรังแก แต่ข้าน้อยก็ได้ปฏิเสธไปแล้ว ทว่าเขากลับยกหลักจารีตประเพณีครองเรือนมากล่าวว่า การวิวาห์ของบุตรธิดาล้วนต้องอยู่ในความเห็นชอบของบิดามารดา ต่อมาไม่กี่วัน มหาอมาตย์เฉาฮั่วก็มาดูตัวข้าน้อยที่จวน แต่มหาอมาตย์เฉาฮั่วกลับพึงพอใจข้าน้อยอีกคน เขาจึงขอข้าน้อยจากอมาตย์หลี่ว่า ทว่าไม่ได้ขอให้บุตรชายกลับขอให้กับตนเอง แต่เขากับอมาตย์หลี่ได้ตกลงอะไรกันนั้น ข้าน้อยมิอาจจะรู้ได้ สิ่งที่รู้คืออมาตย์หลี่ได้ยกข้าให้เป็นชายบำเรอของมหาอมาตย์เฉาฮั่ว แล้วก็เกิดเรื่องในคืนเข้าหอ อืม ไทชินอ๋องทำเสียงในลำคอว่ารับรู้อีกครั้งแล้วถามว่า เจ้าจะดื่มยาปลุกกำหนัดจริงหรือ จริงขอรับ เพื่อทำให้ท่านอ๋องพอใจมากที่สุด หลี่ชิงตอบ แล้วขอประทานรางวัล รางวัลอะไรที่เจ้าต้องการ ข้าน้อยต้องการสามข้อ ทำลายตระกูลของมหาอมาตย์เฉาฮั่ว ทำลายตระกูลของอมาตย์หลี่ไฉ และช่วยเหลือซูไหถังมารดาของข้าน้อยออกจากขุมนรก ข้ารับปากเจ้า ไทชินอ๋องกล่าวเสียงเรียบๆ ทว่าหนักแน่น แล้วเอื้อมมือหยิบถ้วยยาปลุกกำหนัดยื่นมาตรงหน้าเด็กหนุ่ม หลี่ชิงกลืนน้ำลายลงคอ ยื่นมือจะรับถ้วยนั้นมาดื่ม แต่ไทชินอ๋องกลับสาดยาปลุกกำหนัดในมือทิ้งไปด้านข้าง ไม่จำเป็นต้องใช้มัน แล้วลุกมาโอบกอดร่างบอบบาง หลี่ชิงฝืนลุกจากเก้าอี้ตามแรงรั้งของร่างสูงใหญ่กำยำ แต่พอยืนขึ้นก็รู้สึกหน้ามืด ซุบซบลงในอ้อมอกของอีกฝ่าย ชิงชิง จะเป็นยังไงบ้าง ไทชินอ๋องเรียกหลี่ชิงด้วยชื่อที่เขาตั้งให้ ข้าหนาว หนาวมาก หลี่ชิงตอบเสียงแผ่ว ไทชินอ๋องรับรู้ได้ว่าร่างในอ้อมกอดนั้นร้อนรุม ท่าทางเจ้าจะเป็นไข้ ข้าน้อยไม่ค่อยสบายนิดหน่อยเท่านั้นขอรับ ไม่สบายอยู่แต่ยังฝืนจะดื่มยาปลุกกำหนัดเพื่อแก้แค้นเพื่อช่วยมารดา เด็กน้อยคนนี้ถูกสองตระกูลใหญ่นั้นบีบคั้นมากมายขนาดไหนกันนะ เหมือนเขาที่ถูกบิดาของตนเองบีบคั้นให้ดื่มยาพิษไม่มีผิด ไทชินอ๋องโอบอุ้มร่างบอบบางไปยังเตียงนอนกว้างใหญ่ วางลงอย่างเบามือ และจัดการถอดรองเท้าให้ ถอดเสื้อผ้าสองชั้นนอก ออกเหลือเพียงเสื้อกางเกงตัวในเนื้อผ้าบางเบา แล้วห่มผ้านวมให้จนถึงคอ ก่อนจะถอดเสื้อผ้าตัวเองออกจนหมด ถอดรองเท้าขึ้นเตียงไปนอนข้างๆร่างที่หนาวสั่น จากนั้นส่งเสียงดังๆ ใครอยู่ข้างนอก เข้ามาด่วน แทบจะในทันที หลิวกงกงก็เข้ามาประสานมือน้อมคำนับ ชิงชิงเป็นไข้ สั่งห้องครัวต้มยาลดไข้มาโดยเร็ว ขอรับท่านอ๋อง หลิวกงกงรับคำสั่งแล้วรีบไปจัดการทันที แต่ในใจก็อดจะงุนงงสงสัยไม่ได้ ชิงชิงคือใคร แล้วก็ร้องอ้ออยู่ในใจ เมื่อฉุกคิดได้ว่าคือหนุ่มน้อยหลี่ชิงนั่นเอง ไทชินอ๋องกอดร่างบอบบางที่สั่นสะท้านเอาไว้ พลางครุ่นคิดในใจ ชิงชิง เจ้านางงามล่มเมืองทีเดียว เสียแต่นิสัยไม่ดี ทำให้ข้าเกิดอารมณ์แล้วไม่รับผิดชอบ หลังจากถูกไทชินอ๋องปลุกและประคองให้นั่งขึ้นดื่มยากลางดึก ต่อจากนั้นหลี่ชิงก็นอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว จนกระทั่งถึงเวลาสายของอีกวันหนึ่ง พอเขาตื่นขึ้นมาก็รู้ว่ายังคงนอนอยู่ในห้องนอนของไทชินอ๋อง มีสาวใช้ยืนคอยเพื่อปรนนิบัติและหลิวกงกงยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่าง พอเห็นเด็กหนุ่มลืมตาตื่นขึ้น หลิวกงกงที่หน้าติดจะเรียบตึงอยู่ตลอดเวลา ก็แย้มยิ้มประจบจนตาแทบปิด คุณชายท่านตื่นแล้วหรือ อยากจะนอนต่ออีกสักหน่อยหรือไม่ขอรับ น้ำเสียงที่กล่าวก็นุ่มนวลอ่อนโยนผิดจากเมื่อวาน ราบเรียบเย็นชาราวฟ้ากับก้นเหว ข้านอนพอแล้ว หลี่ชิงรู้สึกว่าอาการของตนเองดีขึ้นกว่าเมื่อเย็นวานหลายส่วน แม้จะยังไม่หายสนิทก็ตาม สาวใช้ก็เข้ามาปรนนิบัติให้เด็กหนุ่มแปรงฟัน บ้วนปากล้างหน้า และหลิวกงกงก็สั่งให้พวกนางนำกะละมังทองคำใส่น้ำอุ่นมาให้ เขาจะช่วยเช็ดตัวให้เด็กหนุ่มเอง คุณชายยังป่วยอยู่ คงจะอาบน้ำไม่ได้ ให้บ่าวเช็ดตัวให้จะดีกว่าแล้วค่อยผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่นะขอรับ หลิวกงกงเปลี่ยนมาใช้ถ้อยคำอ่อนน้อมถ่อมตนกับหลี่ชิง ก็เพราะว่าไทชินอ๋องไม่เคยอนุญาตให้ใครมานอนค้างคืนที่ตำหนักใหญ่เลย อีเหนียงนางใดโชคดีถูกเรียกตัวให้มาปรนนิบัติรับใช้ ก็จะอยู่เพียงหนึ่งชั่วยาม ถึงหนึ่งชั่วยามกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็ถูกส่งตัวกลับ แต่หลี่ชิงคนนี้ไทชินอ๋องนอนกอดทั้งคืน ซ้ำเมื่อเช้ายังสั่งว่าไม่ให้ใครรบกวนการนอนหลับพักผ่อนของเขา หากเขาตื่นก็ให้ปรนนิบัติดูแลจัดยาจัดอาหารอย่างดีให้ หลิวกงกงไล่เหล่าสาวใช้ให้ออกไปจากห้องนอนใหญ่ เพื่อเขาจะได้ถอดเสื้อผ้าชั้นในของหลี่ชิงออกเช็ดตัว หลี่ชิงอดรู้สึกไม่คุ้นชินไม่ได้ คนที่เคยเช็ดตัวให้เขาคือมารดา แต่พอเขาอายุสิบปีก็ไม่เคยให้มารดาช่วยเช็ดตัวอีกเลย จึงออกปากกับหลิวกงกงว่า ขอบคุณกงกง แต่ขอข้าทำเองดีกว่า หลิวกงกงยิ้มอย่างมีเลศใน คุณชายเกรงบ่าวจะเห็นร่องรอยอะไรใช่หรือไม่ ท่านไม่ต้องเขินอายไปหรอก เป็นธรรมดาของบุรุษเข้มแข็งที่มักจะฝากรอยรักไว้บนตัวภรรยา ทำเอาหลี่ชิงสะดุ้งวาบ เมื่อเป็นเช่นนี้เขายิ่งให้หลิวกงกงเช็ดตัวให้ไม่ได้ เพราะบนตัวของเขาไม่มีร่องรอยฝากรักใดๆทั้งสิ้น ทว่าเด็กหนุ่มไม่ได้เห็นต้นคอใกล้ติ่งหูของตนเอง ที่นั่นมีรอยถูกดูดเม้มเป็นรอยแดงปื้นใหญ่ เออ ข้ารู้สึกไม่อยากเช็ดตัวละ หลิวกงกงก็ไม่ขัดใจ จัดการช่วยเด็กหนุ่มสวมใส่เสื้อผ้าอย่างดีชุดใหม่ โดยสวมทับชุดตัวในแต่โดยดี และสั่งให้ยกสำรับอาหารเข้ามาให้ถึงในห้องนอนใหญ่ กินอาหารเช้าเสร็จ หลี่ชิงก็ขอกลับเรือนเล็ก หลิวกงกงได้รับคำสั่งจากไทชินอ๋องเพียงแค่ว่า ดูแลเด็กหนุ่มให้ดี แต่ไทชินอ๋องไม่ได้สั่งว่าให้เด็กหนุ่มรออยู่ที่ตำหนักใหญ่หรือให้กลับไปเรือนเล็ก แต่ในเมื่อเด็กหนุ่มเป็นผู้ออกปากขอกลับเรือนเล็กเอง หลิวกงกงก็จัดเกี้ยวนำเขากลับเรือนเล็กตามที่เขาต้องการ ที่เรือนเล็ก อาเฟยนั่งชะเง้อชะแง้คอรอคอย จนหมั่นโถในมือยังลืมกิน พอเห็นหลี่ชิงกลับมาอย่างปลอดภัย อาเฟยก็ยิ้มแก้มปริ รอยลักยิ้มบุ๋มลึก คุณชาย ท่านกลับมาแล้ว หลี่ชิงที่ลงจากเกี้ยว มองหมั่นโถในมือของอีกฝ่ายก็คาดเดาได้ว่าอาเฟยเจ้ายังไม่ได้กินอาหารเช้าอะสิ อาเฟยเม้มปากนิดหนึ่ง เขากินอาหารเช้าไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ยังไม่อิ่ม ก็รีบคว้าหมั่นโถมานั่งรอคอยเจ้านายน้อยของตนด้วยความเป็นห่วงกระวนกระวาย กล่าวว่า ข้าเป็นห่วงคุณชาย ขอบใจเจ้ามาก หลี่ชิงกล่าว แล้วเด็กหนุ่มทั้งสองก็พากันเข้าไปคุยกันต่อในห้อง หลิวกงกงจึงขอตัวลากลับ อาเฟยมองหน้าคุณชายแล้วร้องเอ๊ะ มีอะไรเหรอ หลี่ชิงถามเพราะเห็นสีหน้าอีกฝ่ายเหมือนตกใจอย่างมาก ที่ต้นคอของท่าน ต้นคอของข้ามีอะไรเหรอ มีรอยแดงเป็นปื้น ตรงไหน อาเฟยจูงมือหลี่ชิงไปที่หน้ากระจกทองเหลืองที่ถูกขัดจนเงาวับพลางชี้ให้ดู หลี่ชิงเห็นแล้วได้แต่กระพริบตาปริบๆ ท่านไปโดนอะไรกัดมา อาเฟยถามอย่างเป็นห่วง หลี่ชิงนึกถึงสีหน้ายิ้มแย้มของหลิวกงกงแล้ว ก็พอจะคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นร่องรอยที่ไทชินอ๋องทำไว้ เลยเผลอตอบอาเฟยตรงๆว่าน่าจะเป็นรอยที่ท่านอ๋องทำ เท่านั้นแหละอาเฟยก็น้ำหูน้ำตาร่วงคิดไปเองว่าอีกฝ่ายคงถูกไทชินอ๋องทำทารุณกรรม คุณชาย ท่านคงลำบากมาก ท่านอ๋องลงโทษท่านหนักขนาดนี้เชียวเหรอ เออ หลี่ชิงพูดไม่ออก ก่อนจะหาทางอธิบายว่า ท่านอ๋องไม่ได้ลงโทษข้า แล้วรอยนั่น ข้าคงถูกแมลงกัดน่ะ แมลงต้องตัวใหญ่มากแน่ๆ อืม หลี่ชิงเอออห่อหมกเพื่อให้จบเรื่อง แล้วบอกเรื่องน่ายินดีของตน ท่านอ๋องเป็นคนดีมาก ท่านรับปากจะช่วยข้าแล้วล่ะอาเฟย ทันใดประตูห้องก็ถูกกระแทกเปิด ปั้ง มีบ่าวรับใช้ชายรูปร่างสูงใหญ่สี่คน เดินเข้ามาในห้องด้วยทีท่ามุ่งร้าย สีหน้าดุดัน พระชายาสั่งให้ผู้แซ่หลี่ไปพบ บ่าวรับใช้คนหนึ่ง เอ่ยเสียงแหบห้าว คุณชายไม่สบาย ไปไม่ได้ อาเฟยรีบก้าวมายืนบังเบื้องหน้าหลี่ชิง ด้วยทีท่าปกป้อง ก็เลยถูกบ่าวรับใช้วัยฉกรรจ์คนหนึ่งผลักกระเด็น อาเฟยร้องวีด เพราะหน้าผากกระแทกกับโต๊ะ จนแตกเลือดออกพลั่กๆ อาเฟย หลี่ชิงร้องอย่างตกใจ ถลาเข้าไปจะดูแผลของอาเฟย แต่ถูกมือแข็งแรงหลายมือ คว้าตัวไว้เสียก่อน ในเมื่อไม่ยอมไปดีๆ ก็ลากตัวไป เสียงแหบห้าวออกคำสั่ง ร่างบอบบางจึงถูกฉุดกระชากลากพาไป ต่อหน้าต่อตาอาเฟยที่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง
นิยายเรื่องลูกอนุจะเปิดให้ฟังฟรีจนจบ และเมื่อลงจบแล้วจะทยอยลบคลิปออกให้ฟังฟรีได้แค่ถึงตอนที่สิบเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจดาวน์โหลดนิยายเรื่องลูกอนุในฉบับรูปเล่ม หรือในฉบับหนังสือเสียง สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต นะคะ